วันนี้วันหยุดก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะพัฒนาวัด เทปูนปรับภูมิทัศน์ ริมหนองน้ำอุปคุต ทำน้ำตก สวนหย่อม พัฒนาเพิ่มเติม เนี่ยตีนทั้งเส้นแม่หลามาเมื่อใช่ไหมนี่ เมื่อเส้นตีนให้มันได้กันนะครับตั้งหัวเหล็กเด้อหัวเหล็กก็ลูดขึ้นไปให้มันได้หัวเหล็ก ลาดให้มันเต็มนี่ก่อน ลาดให้มันเต็มตีนนี่นี่ตีนยังบ่เต็มเห็นบ่ล่ะนี่ ลาดให้มันเต็มตีนเลยให้ลงมาค้ำให้มันมาค้ำปูนเก่าเข้าไว้ ลาดไปให้สุดโน่นก่อนเลยรอบแรกเอาให้สุดโน่นเลย เปลี่ยนกันเด้อเปลี่ยนกันเด้อ ลงมาด้านล่างอีกสักสองรูปได้ไหมเนี่ยมาช่วยกันด้านล่างนี่ นี่เป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ เพราะว่าบริเวณวัดเรามันจะมีหนองน้ำมีหนองน้ำอยู่หนึ่งหนองก็เลย ใช้ความคิดว่าเอ๊ะหนองน้ำหนองนี้มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าความเป็นหนอง ก็เลยต้องช่วยวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย มาปั้นมาก่อทำน้ำตกมาฉาบปูนมาก่อมาปั้นพระ ตรงนี้เป็นพระอุปคุตนะ พญานาคสองตัวพระก็กำลังทำเกล็ดอยู่ พระกำลังเริ่มเกล็ดพญานาคเพิ่ม ตัวนี้ก็มาทำเป็นกำแพงปูนเพื่อไม่ให้หญ้าเกิด จะได้ดูแลความสะอาดสวยงามด้านล่างนี้ก็จะเทหมดจะเทเป็นปูน เพื่อไม่ให้พัง เผื่อต่อไปโยมมาปุ๊บเนี่ยจะได้ลงสะพานนะลงสะพานไป สะพานตรงนี้เราก็จะตกแต่งเพิ่มให้มีราว ตรงด้านหน้าก็จะมีตรงที่ใครอยากจะบูชา ใครอยากจะมาบูชาอยากจะมาทำอะไรก็แล้วแต่ มาถ่ายรูป มาถ่ายรูปมาทำอะไรก็แล้วแต่ คุณโยมวีระ เจริญพรเจริญพร ตอนนี้กำลัง ร่วมไม้ร่วมมือกันเทปูน ล็อตแรกนี่3 คิว เนื่องจากเมื่อวานนี้มีงานศพอยู่ที่วัดญาติโยมก็เลยถวายปัจจัยบำรุงวัดมาส่วนหนึ่ง ก็พอจะได้ปูนทั้งกิจนิมนต์ด้วยเจริญพุทธมนต์ด้วยโน่นนั่นนี่ ก็ได้ประมาณ 6,000 บาทก็เลยสั่งปูนมาเลย3 คิว เอาให้วัดได้ประโยชน์ก่อน กำลังก็คือพระเณร นะช่วยกัน อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือไวเมดนะโยมไวเมด มีวางไวเมดด้วยกันพังวางไวเมดวางอะไรเรียบร้อย ปูน เราสั่งนี่มานี่ก็สเต็งละ 1,900 เดี๋ยวเทฐานบนเสร็จก็จะเทฐานล่างต่อเลยตรงนี้ ตรงหน้าเน้นพี่ตรงหน้าเน้นพี่ เน้นพ่อตรงหน้าจอมกับบางอยู่แล้วนั่น อ้าวใช้ดุลพินิจด้วยเอายังไงมันจะแข็งแรง ต่อไปในพระอุปคุตตรงนี้นะโยมคุ้มครองคุ้มครอง ใครที่มีอุบัติเหตุบ่อยๆ ใครที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆทำอะไรก็มีแต่อะไรนี่มานี่เลยนี่เนาะ มาหาพระอุปคุตผู้คุ้มครองแล้วก็มาหาโพธิสัตว์ ขัตติยคัน
หลวงพ่อ ยังไงอ่ะ
ถ่ายทอด ถ่ายทอดถ่ายทอดถ่ายทอดนี่ทำเป็นไหม ทำเป็นไหม ถ่ายหนัง ถ่ายหนัง
จะเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จง่ายหรอก
ตอนไหนจะเสร็จอ่ะ
บุญหมดนั่นแหละ บุญหมดรถถึงจะเสร็จ
อันนี้เสร็จแล้วก็อันนู้นเสร็จก็แล้วก็รถปูนก็จะไปใช่ไหม
ใช่
หลวงพ่อจะไว้ทำไม
มาเทเริ่มจากนี้อีกรอบนึงมาเทเริ่มจากด้านนี้อีกไล่อีกรอบนึงทีนี้จะไล่แต่งหน้าด้วยบัดนี้ เปลี่ยนตัวเข้ามาเปลี่ยนตัวเข้ามาใครเหนื่อยแล้วออกไปใครที่เข้ามา เอามาอีกเข้ามามาเทไล่หนาบัดนี้ไล่หนาบัดนี้นานี่เป็นหนาเอาปูนด้วยบัดนี้ มาเทรอบสองเป็นหนาเอาปูนบัดนี้เททับอีกเราก็เอาหนาปูนไปเลยบัดนี้ รอบแรกเขาเทเพื่อให้มันได้ไอ้ยูโตซื่อๆรอบสองบ่หาตะหนาบางๆแต่ว่าให้มันปาดได้มันได้เรียบ นั่นหอมหวงแต่มันว่ามันโกนอยู่นั่นมันบาง เดี๋ยวไป เอาชุดใหม่เข้ามาเร็วต่อตัวเข้ามา ทำเป็นสองชุด เริ่มตั้งนี่มุม เทราดอีกรอบนึงให้มันกบเหล็กบัดนี้ เอาปูนเอาหนาเด้อบัดนี้เด้อบัดนี้คือตบปั้นเอาหนาบ่ให้เห็นเหล็กเด้อบัดนี้เด้อไม่ให้เหล็กเด้อ รอบสองคือไม่ให้เห็นเหล็ก พอเขาเทราดลงเราเอาเจียงรูปเลย เอาเจียงรูปมันเรียบเลยบัดนี้นั่นละ รูปเบาๆว่าต้องรูปแห้ง รูปเบาๆให้มันได้รูป
เออทั้งอย่างนั้นเขาอยู่
อ้าวค่อยๆทำเดี๋ยวก็ได้ผลเดี๋ยวก็เสร็จ รูปมาถึงพื้นเลยเด้อ รูปลงมามันถึงพื้นขึ้นไปเลย รูปขึ้นรูปล่องรูปขึ้นรูปล่องให้มันถึงพื้น ให้มันจอดกันมันยังสิแข็ง ฝึกไว้ฝึกไว้เดี๋ยวก็เป็นช่างฝึกไว้เดี๋ยวก็เป็นช่าง ถ้าเราก็ใช้ได้ละบัด งามแล้วเนี่ย สวยงามแล้วสวยงามแล้ว มาร์ค ไอ้ตรงเหล็กอ่ะหนาๆเลย ให้มันหนาๆเลยตรงปากมันน่ะ ตบให้หนาไปเลยให้เสมอหลังเหล็กไปเลย ด้านหลังก็เทกลับขึ้นมาให้เสมอหลังเหล็กไปเลย
พ่อมาเอานมมากินก่อนนะ
ครับ งานไม่ทำมีแต่กินกับกิน
แต่พี่ไม่ให้ทำอ่ะ
ได้หิ้วปูนหรือเปล่า
ได้เฮียแต่พี่ไม่เอาปูนให้
เหรอมันหนักมันหนักไปเอานมมาไป แค่ข้างหลัง ให้มันเสมอหลังเหล็กคือกัน ถ้าไม่เสมอหลังเหล็ก มันจะได้กันร้าว เอาไหนว่าจะไปเอานมมา ฮะ
เล่นน้ำก่อน
เล่นทำไม
พ่อมาขอเล่นน้ำได้ไหม
ไม่ลูกมันจะเป็นไข้
หนูเล่นไม่ลึกหรอก
มันจะเป็นไข้
เล่นแค่ไหน นะพ่อ จะบอกเลย นะหนูอยากเล่น
มาวัดไตรภูมิวัดไตรภูมิวัดศรีอุดมวงศ์เป็นเจ้าภาพปูนให้หน่อยนี่สักวัดละคิว 2,000 บาท <laughs> ต้องการยาวเลยนั่นเนี่ยโน่นไปโน่นเลย เทเป็นน้ำตกยาว ตัวนี้โครงการหลังจากเทปูนแล้วบนสัน ด้านบนก็จะเป็นแผงต้นไม้ จะเอาต้นคริสต์มาสหรือต้นอะไรต้นไทร มาปลูกเพื่อแต่งเป็นพุ่ม ให้รับกันกับน้ำตกตรงโน้น ด้านหลังก็จะเป็น ต้นไม้หมดเพื่อให้เขียวชอุ่ม ตรงหลังอุปคุตข้างฝั่งซ้ายขวาพระอุปคุตจะเป็นน้ำตก จะเป็นน้ำตก ที่จะปล่อยลงไปในหนองน้ำเหมือนเดิม สูบน้ำจากหนองขึ้นมาทำเป็นน้ำตกแล้วก็ไหลลง
หลวงพ่อผมขอเล่นน้ำได้ไหมนิดนึง
มันร้อนลูกมันร้อนอยู่ อากาศมันร้อนถ้าเราไปมันจะทำให้เป็นไข้
ไม่น้องไม่เห็นได้แป๊บนึง
ไปหาไม้หน้าสามมาอีกท่อนหนึ่งมาต่อให้สุดนะลูกเนี่ยมันจะได้ทำเป็นเหลี่ยมเด้อ เอาไม้มาแต่งเอาแนวระดับมัน จะได้แนวระดับ มันต้องเรียนรู้ระดับด้วยได้ทำงานเนี่ยต้องมีระดับต้องมี ตัวรางวัด ไอ้ตัวจอดนั่นไหมล่ะตัวจอดนั่นเทจอดเลยเด้อ นี่วันเสาร์วันอาทิตย์ก็อย่างนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ หางานไว้ทำ ปรับปรุงคุณภาพของวัด โตไปออกไปข้างนอกก็มีแนวได้แนวดูแนวเห็น ก็มาหาตัวยาวๆมาลูกเห็นไหม ตอนยาวมันมาพีเลยให้มันเป็นแนวคือยังเขาเห็นนั่นมันจะได้เอาปูนใส่ให้มันเป็นแนวของมันหักตามเลย ไม่ใช่หักตามเหลี่ยมเนี่ย หักมาน้ำเหลี่ยมมันเอิงสั่นละ หามาต่อให้มันสุด แล้วก็โป้ปูนลงไป จะต้องคอยมาชมนะโยมเนาะตอนที่มันเสร็จตอนนี้มันยังไม่เสร็จกำลังตกแต่ง องค์พระอุปคุตธรรมจักรพญานาคพระขัตติยคันหรือพระถังซัมจั๋ง ปล่อย ที่อัดเขาพื้นเลยทั้งนั้น อัดให้มันชนกันไปเลย ลาดหัวทอเลยไหมล่ะลาดหัวทอลงไปเลย ใหญ่พอสมควรนะโยมกว้างใหญ่พอสมควร อันนี้คือฝั่งนี้นะฝั่งโน้นเนี่ยอาตมายังคิดว่าจะทำเป็นราหูอมจันทร์ เห็นโยมชอบกันราหูอมจันทร์ ในส่วนบริบทของวัดตอนนี้ด้านในก็มีหลายอย่าง ด้านในโน้นจะเห็นพระนอนก็คือพระพุทธปรินิพพานเบบี้บุตด้าพระศิวลี มีเสาอโศก มีบ่อพญานาคมีสามเณรน้อยนะ แล้วก็มี พระพิฆเนศนะ พิฆเนศก็องค์ใหญ่พอควร แต่ตอนนี้ก็เลยขยับลงมาเรื่องของหนองน้ำนี่ก่อนสร้างภูมิทัศน์ สร้างภูมิทัศน์หนองน้ำ เพื่อให้เกิดความสวยงามสะอาด แล้วก็สามารถเป็นสถานที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ถ่ายรูปนั่งอธิษฐานจิต ไปหาน้ำมาเอาไปหาใหม่มาใส่ให้มันได้สันคือกันเห็นบ่นี่มาสุดพี่ แต่งให้มันได้คือกันน่ะ เอาออกมาเลยก็ได้เหล็กกันนั่นแล้วไป มีเหล็กอีกท่อนไหมเหล็กอีกท่อนมีไหม ถ้ามันเหลือบัดนี้ปล่อยลงพี่ เห็นฐานราง เหลือหลายบ่ คิวกว่าเอาลงข้างล่าง มาทำความสะอาดนี่เร็วเฮ้ย เฮ้ย